สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องเขยสุโขทัยสะใภ้กาฬสินธุ์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทำแกงป่าขาหมูค่ะ นี่ค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราก็มาดูเลยค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกค่ะก็เติมน้ำมันพืช แล้วก็พริกแกงเผ็ดนะคะที่เราตำไว้ ผัดให้พริกแกงหอมเลยค่ะ พอหอมแล้วจากนั้นเราก็จะใส่เนื้อในส่วนของขาหมูนะคะ เราก็จะมาร่อนเอาเนื้อออก เอาเฉพาะเนื้อนะคะ ผัดให้เข้ากับพริกแกงแล้วก็ให้หมูสุกค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นเติมน้ำล้างครกที่เราตำพริกแกงไว้นะคะ นี่ค่ะ เติมน้ำอีกสักหน่อยนะคะ เพราะว่าน้ำน้อยไป ต่อด้วยมะเขือพวงค่ะ มะเขือเปราะค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะใส่หน่อไม้ที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะ หน่อไม้ต้มแล้วนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็ชูรสนะคะ หรือผงนัวของเรา ลูกโดดค่ะ ใส่เพื่ออ่าใครชอบกินเผ็ดก็สามารถกินพริกไปได้ทั้งเม็ดเลยนะคะ ตามด้วยใบแกงแก้หรือใบชะพูของเราค่ะ ใส่เพื่อความหอมนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็ทิ้งไว้ให้เดือดสักหน่อยค่ะ ให้ผักซุกนะคะ หมูซุก นี่ค่ะ ต่อด้วยใส่ชะอมลงไปค่ะ นี่ค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ พอเป็นกินกินสักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนผสมของเราก็มีเท่านี้นะคะ แกงป่าขาหมู นี่ค่ะ หน้าตาของแกงป่า แกงป่าก็คือเราจะใส่ผักหลายๆชนิดนะคะ ถ้าใครชอบที่จะใส่เยอะกว่านี้ก็สามารถใส่เพิ่มได้ค่ะ แต่ว่าใส่แบบนี้ก็คือกำลังดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาน่ากินมากนะคะ แกงป่าขาหมูเรา ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพจเขยสุโขทัยสะใภ้กาฬสินธุ์กันไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรรอติดตามรับชมได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ